สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ บรรยายแบบนี้ทุกครั้ง แต่ก็มีคนถามเกือบทุกครั้งว่า เล่นผ่านแอปอะไร <laughs> แอปที่ใช้เล่นแอปอะไรครับนะก็ ขนาดผมพูดทุกครั้งนะว่า ผ่านแอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ <laughs> บางทีเขาอาจจะไม่ได้ฟัง เราเกริ่นขึ้นแรกตลอด โอเคครับ สามเรียงพบสามเรียง โอเค ต่อแล้ว ขึ้นไปครับ ขึ้นไป เตรียมยิง2ผมไม่ยิง2เลยนะครับเพราะว่า ถ้ายิงไปไปตกหมายเลข19เขาก็ยิง2กลับได้นะครับ ผมเลยไม่เล่น จังหวะนี้ ผมเลยไม่เล่นจังหวะแรกนะครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปครับ ลงแรงนะครับอันนี้คือวิดีโอลงแรงเนาะ <laughs> บางคนเวลาไลฟ์สดอยากดู ให้ผมลงแรงให้ดูนี่แหละครับนี่คือลงแรงเหมือนกัน เป็นการบันทึกวิดีโอตอนเล่นนะครับแต่ว่า มีการตกแต่งวิดีโอตัดต่อ เพิ่มเสียงเพิ่มอะไรให้มันสวยงามแล้วก็ ไม่ให้เห็นรูปโปรไฟล์ของคู่แข่ง และก็ของผู้เล่นนะครับ เพื่อป้องกันสิทธิส่วนบุคคลเนาะ บางคนก็ไม่ชอบให้มาลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ เวลา ยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ เอาเกมแนวนี้มาลงแล้ว เห็นภาพตัวเองแพ้นะครับไม่มีใครชอบอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้อง บันทึกวิดีโอ ตอนเล่นจริงอยู่แต่ว่าต้องมีการมาตัดส่วนที่ ท่านผู้ชมบางท่านเขาได้ขอไว้นะครับ ออกไปนะครับ บางคนถึงขั้นซีเรียสเลยนะครับ <laughs> จริงๆนะครับ เมื่อก่อนผมเอาลงทั้งหมดนะให้เห็นทั้งหมดทั้งชื่อทั้งอะไรเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เลยลบออกเลย เนื่องจากมีการขอร้อง เข้าไปคอมเมนต์ไปเข้าไปขอไว้นะครับว่า ให้ลบออก ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเวลาผมไลฟ์สด ทุกครั้งก็จะมีคนมาขอให้ผม ลงแรงให้ดูหน่อยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้มาดูในช่อง YouTube ช่อง kumpeemakhos หรือว่า ทางช่อง Facebook อำนาจวงศา ได้เลยมันก็คือวิดีโอแบบเดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปรอดูเวลาผมไลฟ์สดนะครับ มันคือวิดีโอชนิดเดียวกันนะครับ ขึ้นไปครับ กินไป โอ้จอไปหุบซะนี่ ผมเป็นคนที่ชอบเดิน ลูดนะครับ <laughs> เดินลูดจอเอาต่อเลยดีกว่า เรียบร้อยครับ ไปครับ ตัดหน้า เอาแล้วก็เป็น3ตัวเรียงแล้ว เราได้เดิน3เรียง น่าจะเข้าแต้มอีห้อยนะงานนี้ เข้าแต้มอีห้อย เอ้าไม่ขึ้น7มา10นะครับ เขาไม่ขึ้น7มา10เขาขึ้น93แปลกดีนะครับ เลือกเล่นตัวนี้แปลกดี ขึ้นไปครับ ต่อครับผมเลือกต่อเลย ทีนี้เขาขึ้นมา เราโผล่ขึ้นไปเตรียมไปต่อ2ขึ้นไปครับ เข้ากินฟรี ทีนี้เขาปล่อยให้กินนะครับ เขาปล่อยให้กินเลย แล้วมาเข้ากินคืนเราทีหลัง เราก็ไปเข้าฮอตเตรียมกินเหมือนกัน เขากินลงมาเราเข้ากินฟรีหนึ่ง เขาปล่อยให้กินนะครับ แล้วเข้ากิน2เราแน่ๆเลย หรือเข้ากิน1หมายเลข30เข้ากิน30ไม่ได้เพราะเราจะจับหมายเลข7ตอนนี้เข้าได้อย่างเดียวคือเข้า29นะครับ นั่นแหละครับเข้าได้อย่างเดียวคือเข้า29นะครับแล้วก็ให้กินไป กินคืนมาอย่างนี้นะครับตัวนี้ ทีนี้เขาเหลือตัวเดินอยู่แค่1ตัวนี้เราจับกินตัวนี้ก็จบแล้วนะนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ จับสายยาวแล้ว เดินฮอตตัวเดียวก็จบ เอาแล้วครับปล่อยเวลาหมด <laughs> ไอเราก็นึกว่าแต่อะไรทำไมไม่เดิน ปล่อยเวลาหมด มาดูกระดานที่3ที่4ครับผม กระดานที่3ที่4โอ้ชื่อคนนี้เท่ดีนะครับ ชื่อเขาเขียนว่า ระวังกิน3นะครับ <laughs> ชื่อเท่ดีมากนะครับ เอ้า หุบจอหุบอีกแล้วขออภัยนะครับผมชอบใส ชอบใสชอบเลื่อน ไม่ชอบกดแล้วยกนะครับ ขึ้นมา เราอย่าขึ้น24 19เด็ดขาดไม่งั้นโดนกิน3อย่างที่ชื่อเขาตั้งไว้เลยนะครับ <laughs> ชื่อเขาตั้งไว้ว่าระวังโดนกิน3แน่นอนเลยนะครับ ชื่อแบบนี้ดีนะครับที่พูดนี่คือชื่อแบบเนี้ยเหมาะกับการเล่นหมากฮอสนะครับ ก็คือตั้งชื่อเกี่ยวเนื่องกับ วลีที่จะใช้กัน ในการเล่นหมากฮอสนะครับ ระวังโดน2ระวังโดน3อะไรเนี่ยครับ เป็นวลีเป็นคำพูดที่เราใช้ ในการเล่นหมากฮอสนะครับแล้วเราเอามาตั้งชื่อนี่โอเค ดีกว่าตั้งคำหยาบคายนะครับ ดีกว่าตั้งไปแบบอื่น ตั้งแบบนี้ผมขอ ชมเลยนะครับ ขอนิยมชมชอบเลย เป็นการสร้างบรรยากาศ ก่อนแข่ง ทำให้คู่แข่งต้องระวังกิน3 <laughs> ต้องระวังเวลาเจอเขาระวังโดนกิน3นะอะไรอย่างเงี้ย ลงไปครับ ทีนี้เขาแทรกเข้ามา ขึ้นไป ตอนนี้7เดินไม่ได้เดินได้ตัวเดียวนะครับคือ93เราก็ต่อเลย ต่อไปเข้าฮอตเลยนะครับ บีบเกมไปเรื่อยๆ ตัวนี้ขึ้นมา ไปเข้าฮอตนะครับ ลงมาตรงนี้ เข้ากินเฉยๆนี่แหละนะครับเข้ากินง่ายๆเลย เขาเดินให้เราเลือกกิน เรากินไปทาง14หมดตัวเดินแล้วนะครับทางโน้น โอเคครับ กระดานที่4นะครับทีนี้ สเปนทีมชาติสเปนนะครับ ธงชาติสวย มีให้เลือกนะครับแต้มไม่ใช่แต้มที่พูดผิด ลูกเล่นเอฟเฟกต์พวกนี้มีให้เลือกนะครับ ขอให้เรามีเหรียญไปซื้อนะครับ เราสามารถซื้อหมากสวยๆได้ แต่มันมีอายุมันนะมันไม่ใช่ว่าซื้อแล้วใช้ได้ตลอดอาจจะใช้ได้แค่7วันอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องซื้อใหม่นะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ มันต้องซื้อตลอดนะครับ เพราะ7วันมันก็หมดนะครับ เจออีปุ้มนะครับเราเจออีปุ้มเกมนี้ เขากินเข้ามา ขึ้นไป เดินไหมเนาะนี่ ไม่เคยเห็นแต้มนี้หรือเปล่า เขาไม่เคยเห็นแต้มนี้นะครับเขาก็เลยหยุด สักพักหนึ่ง ทุกทีส่วนมากเวลาคนอื่นเห็นแต้มนี้เขาจะเดิน19 15ต่อ2เข้ามาแต่คนนี้เดิน31 27นะครับ โอเคขึ้นมาเรื่อยๆ น่าจะไม่ค่อยได้เห็นแต้มนี้ ส่วนมากแล้ว นักแข่งฮอตส่วนใหญ่เวลาเดินญี่ปุ่ม ก็จะเห็นเดิน 10 14 ซะส่วนใหญ่นะครับ เห็นคู่แข่งเดินรับด้วย 10 14 อันนี้ก็โดน2หลังนะครับทีนี้โดน2หลังไป เราก็ต่อนะครับ เราก็กิน2ไป ทีนี้เขาเลือกมาเข้าฮอตตานี้ เราไปเข้าฮอตก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง เข้าฮอตตานี้ไม่ได้ เราเข้า32ได้ <coughs> เข้า31ไม่ได้นะครับ เขาพยายามจะมาฆ่าฮอตเรา ขยับหนีก่อนโดนจออีกแล้ว <laughs> โดนจออีกแล้ว ขึ้นไป ถ้าเราต่อก็น่าจะจบนะ อ๋อได้เลยนี่ต่ออย่างนี้นะครับ เห็นพอดีนะครับ ต่ออย่างนี้เลยง่ายๆนี่ ไปครับ มา เรียบร้อยนะครับ โอเค